สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ แฟนคลับคอมเมนต์สนั่น หลังเห็นภาพของพจน์ อานนท์ประกบคู่มอส ปฏิภาณเรียกได้ว่าทำเอาฮือฮาไม่น้อยครับ เมื่อผู้กำกับชื่อดังอย่างพจน์ อานนท์ศัลยกรรมทุบหน้าใหม่ ไกลถึงประเทศเกาหลี และล่าสุดนั้นหน้าเปลี่ยนจำไม่ได้ และต้องบอกว่าสิ้นสุดการรอคอย เมื่อพจน์ อานนท์นั้นได้เปิดหน้าให้เห็นกันชัดๆครั้งแรก หลังจากที่ทำศัลยกรรมที่เกาหลีทำให้หน้าเปลี่ยนไปกว่าเดิมมาก และล่าสุดนั้นพจน์ อานนท์ก็ได้เผยภาพคู่กับพระเอกดังอย่างมอส ปฏิภาณพร้อมกับแคปชั่นระบุว่าเมื่อวานเจอน้องมอส ไม่ว่ากี่วันกี่เดือนกี่ปีผ่านไป วันเวลาทำอะไรน้องมอสไม่ได้เลยยังหน้าเด็กใสเหมือนเดิม ขนาดลูกสาวโตจนจะเท่าพ่ออยู่แล้ว ก็ยังดูไม่ออกว่าเป็นพ่อลูก นึกว่าเป็นน้องสาวมากกว่า บอกตรงๆเลยว่าหลานสาวคนนี้สวยมาก หุ่นก็ดี ว่าแต่ตูกลายเป็นลุงไปแล้วเหรอนี่ เฮ้อ วันเวลามันตามล่าตูจริงๆ ซึ่งงานนี้ก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย ขอขอบคุณข่าวจากทีนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ